เผ็ดๆเหรอ
เผ็ดๆก็ได้ จะได้จวดจ้านนิดหน่อย
แซ่บน้ำปลาไม่เห็ดต้มให้นำเด้อต้มน้ำชิมมึงบ่
อืม
อ่าเอาตอนใหญ่
ลองคำแรก อดใจบ่ไหว จะมาลักชิมเออสุดยอด อร่อยอันนั้นวะ
สุดน้ำนี่
สิสดน้ำเครื่องหม้อ
คือสปอร์ตน้องหมา
ต้ม อ่าต้มเพื่อ
คือเด็กๆ
สองตัวแหละเด็กๆสองตัวอยู่นอกนั่นแหละ
ไม่อยากขึ้น
คือจะคอขันเนาะ
สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีตอนแรงๆป้าตัวลมเย็นขนาดเลยวันนี้
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ป้าตัววันนี้คือมันหนาวแท้
สบายดีตอนแรกพี่น้องอากาศหนาวๆเนาะอืมนี่ตอนรับสมาชิกใหม่พี่น้อง
พอดีมื้อนี้
น้องหมาตัวหนึ่ง
วันหยุดพี่น้องเอ้ยพากันอยู่เฮือนแล้วก็อ่าปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ก็พอดีมีสมาชิกใหม่
นี่
เข้ามาอยู่ในเฮือนเราอีกสองคน <laughs> สองคนสองโตวพี่น้องเอ้ยใส่ตัวหนึ่งเด้เอ๊ะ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 ปาไปเห่ากับหมาใหญ่เซ้ออยู่
นี่
นี่สมาชิกเฮา
อืมนี่อันนี้น้องตาแป๋วอันนี้ตาดำอืมป้าหนาวเลย
อ่าตัวนี้นะตาแป๋วตาดำ
ตาดำ
เด้
หมาน้องอนนท์อันนี้นี่ก็ได้
บัดนี้ก็ครอบครัวเฮาก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ
หนาวเลี้ยงม้าไว้สองโตวพี่น้อง
เฮาอยู่ไกลหมู่ไปหน่อยเลี้ยงหมาไว้ พอได้เห่าได้หอนอ่าตัวลมมาเลยมานี่ลูกมานี่
หาเกาะไป
สบายดีเออสบายดีสบายดีบาทหนึ่งแล้วก็ไป
ช่วย
ได้สามารถสบายดี ลูกสาวมีแต่ลูกสาวได้แต่ลูกสาวลูกสาวลูกสาวเออไปดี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 เอาก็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 
แห้งบ่ลูก
เออเออ
แห้งบ่ลูก
หืม
ไอ้นนท์เหยียบมาหน่อย
ไม่อยากขึ้น
มันคือจะคอขันเนาะ จนไหนจนคำได้แปดเก้าฟุตนี่แหละปลูกอะแต่พอเสาร์อาทิตย์จะได้ปลูกพี่น้องเอ้ย
ฮะอยากกินยาปะอยากกินบดูอยากกินบดูเอ๊ะ
หมดเลยได้ลูกหนาหมดเลยได้ สั่งอันนั้น
ค่ำแล้วบัดนี้ พากันเข้ามาในเฮือนได้ทุกคนเลย <laughs> นึ่งข้าวแล้วก็สิเฮ็ดกินนั่นน่ะกะมื้อนี้ก็อากาศเย็นๆเนาะเอ้ยก็สองมื้อนี้แหละ มันวิดหนาวคักแน่แล้วนะมันกลับมาหนาวอีกรอบสองน่าจะเป็นพายุเข้านึ่งข้าวแล้วแล้วก็สิอ่ามาก้อยปลาก้อยปลากินกันสามคนอ่ากินสามคนกับสองโต๊ะทางนี้ <laughs> หมาน้อยก็หนาว
ก้อยปลานิลตัวใหญ่แล้วก็พักกินกับ
หมาน้อยก็หนาวทุกคนเลย <laughs> เออนึกหัวจุ่มกันแล้วก็พากันนั่งใกล้ขี้ไผ่แล้วมันอุ่น
อืม
ฮะโอ้ยลมสบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรกๆพี่น้องเอ้ยคั่วปลาให้สิมิงซอยก่อนตอนนี้บ่เขาตอนนั้นจะบ่เขาตอนนี้บ่
<coughs> ลองปัดเบิ่งจะได้เข้ากับซอย
ปลาสดขนาดเนาะปลายังบ่ทันตายเนาะดิ้นดัดอยู่
ซอยผักบัวหอมใส่ก้อยพี่น้องอันนี้ผักกินกับเด้อผักกาดดอก
มีเสียดายมีผักกาดมันสดเนาะ
บ่มีในตลาดมีแต่ผัก
เดี๋ยวจะนึ่งบ่หรือกินเลยแต่นั่นหรอ
กินนี่ก็ได้
กินเยอะเลย
กินดิบ <coughs> แห้งมีประโยชน์หรือว่าหมักลวกวะ
ดิบก็ได้
อันนี้แนวมันอยู่แล้วกินกับลาบกับก้อยก็ได้
คั่วแล้วแล้วก็ซอยบัดนี้
โอ้
เอาพอบ่ส่ำนี้บางๆบ่
เอาอ่าแบบพอดีกินนี่แหละบางอะไรก็เสร็จ
หนาวหนาวมาบัดเดียวเมื่อวานนี้ยังร้อนอยู่เนาะอากาศร้อนๆมากหนาวบัดเดียวนี่แค่อยู่ให้มีเห็นครัวเขามาเฮ็ดกินอยู่ในสบายบ่หนาวปานใดเย็นอยู่หน่อยนึงลมบ่แรงก็ปกติก็คันอากาศปกติก็เฮ็ดกินอยู่นอกใส่ใส่จั่งใดได้หม้อนี่
ใช่อันนี้แหละ
ข่าหัวจิไคร้หัวข่า
เครื่องเครื่องต้ม
เดี๋ยวหมอพดจะเอาปลาลงไป
แข็ง
ต้มนี่ก็ส่วนน้ำมันก็เอาไว้เพื่ออั่นเด็กๆเรา <laughs> เดี๋ยวถ้าหมอพดเอาปลาลงคั่นไปกับบักนาวเลยมันจึงเข้าเนื้อเข้าหนัง
อืม มันบีบมะนาวอืม
อืม เป็นตาฮักแท้เนาะเป็นยางได้เนี่ย
เป็นยังไง การเป็นเล็กนะสี
เออ ได้อยู่ได้เทื่อละเปียง
น้ำออกดีกว่านี้อันมันหมักดีขนาดนี้อืม
ได้บ่จักหน่อยใส่จักหน่อย
สองหน่วยปะ
เอ้ยสองหน่วยก็ได้
มันจังสมแบบ
อืมอืมแก้คาว
อืมคั้นน้ำคาวมันออกพี่น้องแล้วก็เอาแต่เอาะจังมาถอกใส่กันอืมอืมอืม
อืม
โอ้ปลา
พดคักอะไรบ่เนี่ย
ฟังตอนบางไงเนาะ
อืมหัวมัน ເອົາບັດນີ້ ຮຽບຮ້ອຍ ດຽວຖ້າອັນຕົ້ມປາສຸກແລ້ວຈຶ່ງອ່າມາເອາະຕົວນີ້ ຕົ້ມປາສຸກແລ້ວກໍເອາະນ້ຳ ອ່າ น้ำปลาที่เราคั้นมะนาวอยู่นี่ แล้วก็มาก้อย ทางนี้ก็นอนอานนท์ เบิ่งการ์ตูนเมื่อยลิ้นแล้วก็เบิ่งการ์ตูนหมาน้อยไปนอนแล้วเด้เพิ่นเหงาแล้วบัดนี้
ใส่มะเขืออย่ามันผสม <laughs> ใส่มะขามไปเลยสองหมาก
เติมเล่นเข้าไป
อันนี้ถ้ามันผสมมันมันจะคาวเลยพี่น้อง
อืม
ต้องเฮ็ดส้มๆอ่ะใกล้สิสุกแล้วจังไหนก็ซีมแล้วก็โรยผักชี
อ่าน้ำเนาะเครื่องหม้อ
อืม โรยผักบัวหอมแล้วก็แล้วเลยพี่น้อง
<laughs> น้ำเครื่องหม้อ
อืมอ่า
อืม <laughs> หอมขนาดบัดนี้
เดี๋ยวขอซีมมันก่อน
อานนท์อยากเข้าแล้วนนท์จะได้ต้มปลาก้อยปลาก็สิอ่าแบ่งบ่ใส่มะเผ็ดได้ให้อานนท์นำเป็นได้จาง
จางมันเป็นอ่ะ
จางเกลือเรียบร้อยแล้วเด้
อืมใส่ผักหน่อย
อ่าตัว อายอายขึ้นแห้งแนวเบิดเลยอืม
ใส่ลงที่สุดน้ำนี่
สมสิสดน้ำเครื่องหม้อ
โดยเฉพาะน้องหมา
<laughs> ต้ม อ่าต้มเพื่อ
คือเด็กๆแล้วบ่
สองตัวแหละเด็กๆสองตัวอยู่นอกนั่นแหละ
เด็กสองตัวลงเลยเนาะ
อืม
อืมถ้ายังสิอ้อน้ำอันนี้ต่อเด้ข้างหม้อสิมาคั่วน้ำปลาเด้อพี่น้อง อันนี้ซามิงสิเฮ็ดสำลาเด้อพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
อ่าเห็ดเห็ดสุกสำลา อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องเอ้ย
เราสิบ่กินดิบ อืม
อันนี้ผู้ดีสามีเพิ่นอ่าบ่มักดิบปานใดหั้นนะ
เอาแบบสุกแหน่บ่สุกแหน่
ก็เลยว่า เออแบบสุกสำลาหน่อยนึงหั้นนะผู้หญิงอะส่วนใหญ่เพิ่นจะบ่มักกินดิบปานใดนะคันบ่กุ้งจะบ่ว่าแล้วดิบแฮ่งมักแหล้ว <laughs> เอาสำลาหน่อยนึงแล้วก็สิแบ่งให้น้องอานนท์นำ
อืมอ่ะ
อ่าอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่แม่เนาะ
แม่นแหละ บางคนมันก็สิซอยแล้วก็กินเลยเนาะ
แต่ว่าสามีเพิ่นมักไว้นี่เด้แต่ว่าบ่กุ้งก็กินน้ำสามิงหลายเทื่อก็โอเคอยู่เด้แซ่บเลย
แม่นเลย
พอมาคั่วมันสำลาแล้วมันจะบ่เหนียวมันจะนุ่มๆ
อืม
พอแล้วบ่นี่
พอแล้ว
พอแล้วบ่เอาคั่วไว้แต่
ให้น้องนู่นนั่นสิคั่วเติมอีกหน่อยนึงเนาะ
อืมโอเคเอา
เอาพอแล้วสำนี้
อาเจ้าก็ตักออกก่อนตักออกก่อนแล้วก็จงคั่วให้นนต่างหากอืม
อืมอ่ะจงให้น้องนุ่น
โอเคโอเค
เพิ่นสิกินต้มน้ำได้
อันนั้นตัวนั้นไว้ให้ลูกตัวนั้นแล้วก็เอามาคั่วอีก นี่ของน้องอานนท์เรียบร้อยแล้วเลยมาลุยของเฮาไปเลย
เผ็ดๆเหรอ
เผ็ดๆก็ได้จะได้จวดจ้านนิดหน่อย
แซ่บนะ ของอานนท์แล้วแล้วลูกแล้วแล้ว ของอานนท์แล้วแล้ว ได้ลูกปลาไม่เห็ดต้มให้นำได้
ใส่ข้าวคั่ว
ต้มน้ำลูก ปิ้ง โอ้ย หาปิ้งลูก
ใส่ อ่าผักบัวแล้วล่ะบ่
ใช่แล้วแล้ว
อืม สบายเนาะ
อืม
อย่างง่ายๆพี่น้อง กินกันสามคน สองคนซ้ำละตัวนี้นะพ่อกับแม่ พ่อกูกับสามิงส่วนตัวนี้นะของน้องอานนท์ตัวนี้
จะหน่อย จะชิมหมดเด้อ ชิมมึงบ่
อืม
อ้าว
อ่าชิมแล้วจ้าชิมก่อน ลองดูชิมมือตัวเอง
อืม
จังได
อืม สมคัก
ชมครับ
แซ่บอีน้อง อืม
เรียบร้อยบ่
เอาลองหมดเด้อเจ้าน้ำซิมเบิ่ง
เต็มคำได้แล้วข่อยนะ
เป็นจังได
อืมอืมอืม อืมผัก อืม พอมาขวดน้ำนัวมันออกนะ จ้ะ อืมนอน จะได้ของเจ้าแล้วลูก นอน
ตักใส่ถ้วยให้เพิ่นแล้วก็มีต้มน้ำ
นอนชิมมาก่อนนอนนะ
โอ้มีอันมีกระปุ่นน้ำเด้อกระปุ่นแม่ซื้อมื้อเช้านี่
อืม มาชิมดูมาชิม
อืม ชิมเบิ่ง
มาชิม ว้าวอร่อย
อืม
มาเอาถ้วยมา
อ่าเอาตอนใหญ่เลยลูก
อืม ลองคำแรกอดใจบ่ไหวจะมาลักชิมเออสุดยอด
แซ่บ
อร่อยอานนท์วะ
อร่อยมาก นั่นแหละบัว
ป้า อานนท์
มา
แซ่บแฮง
มามาตักใส่อันนี้ อ่าบ่ทันใจเลยได้กินแห้ง
บ่ทันใจเลยกินเองแล้วบัดนี้
กินอยู่ดอกลูกกินอยู่ดอกใส่ให้นมผู้เดียว อืม
โอ้ขออานนท์เต็มถ้วยเลย
ใส่กระปุกเด้อใส่กระปุกเด้อ
หืม นนท์
อ้าว
ขอบใจลูก
จับใจไหม จับใจ
ไปแล้ว
ลากไปไหน
ทูดทูดไปแล้ว
จับกระถือไปดีๆลูก
จับเอาตัวนี้กันลูก
ลากไป ไปจะละ
เอานี่ อืม ว้าว ขอบใจพอแล้วบ่ อืมขอบใจ เอ้ามักขนาดเลยคันแม่เห็นนี่กินหลายๆนนท์กะ หมดเลย ยันบ่อิ่ม
บ่อิ่ม
ตาใหญ่กว่าท้องเขาว่า อืมเด้อือ
อ้าว
อืม
อ้าวเคาะใส่แบบนี้
โอเคโอเคบัดนี้ หลักยิบได้อืม อืม
อ้าวพักเป็นสวนเป็นไห่มาแล้วแบบนี้
อื ม
มากินแบบนี้สิมีอันวิตามินหลายกว่าห่อนลวกได้ มาแกงซอยบ่
ตัวปลอม ใช่ใช่ใช่
เอามานี่ <laughs> นนท์อ่าหมักแตงของหมักน้องนนท์เด้อนี่เด้อ กินบ่ลูกกินบ่ เด็ก กิน ตักต้มให้น้องนนท์ก่อนหัวปลาใหญ่
ปลากับพอดีตัวละโลปลาเลย
ๆตัวละโล
อืม ตกยูโรปลายพุ่นละแต่ว่าแม่ค้าเพิ่นลดให้
อืม อ่า อ้าวสุดร้อน
โอเค น่าเรียบร้อย มาเด้อพี่น้องทุกคน ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกล มากินข้าวแลงนำกัน ก้อยปลาและก็ต้มปลา กินกับน้องอนนท์คนน่ารักพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ปลาตัวอำ
ปลา
<laughs> มักมักของมักตัวนี้
ปลาตัว เล็กก็เดี๋ยวออกได้หมักอันนี้
อืม
หมักเท่าๆนี่
หมักเทาก็หมักได้ซะ
หมักเท่าออกนะ
เอาเบิด
หมักอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเมื่อสุขุสุคนกินข้าวนำกัน
กินข้าวแลงพี่น้องก้อยปลาต้มปลา
พอดีเนาะข้าวกัน
เมนูปลามื้อนี้
เต็มติ๊บ
อ่ะ
มามา
กินบ่ลูกอันนี้ข้าวปุ้น
เติมนี่ป่ะจ๊ะ
กินบ่ อืมใส่อันนั้นอย่างเดียวเด้
เดี๋ยวค่อยค่อยสดน้ำต้มกัน
นี่ อ่ะ
อืม
เหมาะกับอากาศหนาวเนาะอืมอ่ะ
อากาศหนาวๆสดร้อนๆ
อืม
อืม
อ่ามีแหง อ่ะจบลูก
เอาบ้าง เอาบ้าง
เอาป้อง
บัวครับ
สด อืม อืม นี่ลูกปะใส่กระปุกนี่นี่นี่ นี่เออปะใส่
ไม่บุกินมั้ง อ๋อ
มันกินขว
อืม
กินขว
ปลาปลา
อืมมะเขือแล้วค่ะ กัดมะเขือ อืม
ผมบอกหัวไว้บ่
อืม
ลืมซื้อหัวหอไว้กินเนาะ
หมัก มากินกับบัวหัว อืม
หวานเลยกินเลย
ไว้ อืม
กินดิบผัดแซ่บเนาะหวานเนาะ
อืม
หวานเนี่ย
อืม
กินบ่ผักอืมผักมันน่ะลวกกะแซ่บคือกันลวกใส่เกลืออ่ามีแฮง
เอ้า
อืม
บักคัก
อืมตัดกัน
อ่ามื้อนี้ครับก็จะได้มากินข้าวแซ่บๆนี่เป็นเป็นวันหยุดพี่น้องเอ้ยเนาะมีเวลาเฮ็ดกินแล้วบอกครับจะได้ซื้อหรือว่าเป็นหมี่
แม่น
<laughs> ต้มหมี่บ่ซื้อส่วนหลายจะซื้อของกินสุกมากิน
หาก็ได้อยู่เฮือนทิศนี้หาก็ได้อยู่ทิศบางแล้วนั้นมีแต่เวียก
อืม โอเคบ่กินได้ไปใช่ครับอืมคนมันเนาะ
คนมันอืมอันนั้นบ่ใส่ข้าวบ่หึใส่กระปุ้นเอ้าผักไม่เหียนกินบ่อืมอืมอืมเผ็ด
หมดบ่ครับ
คือสิหมดอยู่ติ
สองเท่ากินเนาะบาท
บ่เผ็ดปานใด
อืม
มาจองหมากมันยังบ่เผ็ดจ้ะ อืมนะ นี่ลูกว่าจะก้อยใส่อันนั้นเผ็ดอยู่ บ่มาอ่ะใส่ไปสิ
เออนนใส่ในกันกินบ่เอากระปุ่นใส่กับน้ำ น้ำบ่
ใส่ปะ นี่ใส่แบบนี้มาอ่ะ
เอาเนี่ย
อืม
เอาถ้วยบ่เฮ้ย
เฮ้ยถ้วย ตัวนี้แหละว่าจะเอามาให้เพิ่นใส่เพิ่นมาแกงหัวบ่บ่เอา สด ไปสดมาว่าแซ่บ
เดี๋ยวมาเผ็ดบ่เผ็ดเผ็ดอยู่ครับ
มันบ่เผ็ดก็ว่า
เรากินเผ็ดได้
อ้าวของน้องโน่นตัวนี้ อืม อืม
อ้าวยังบ่ ยอมอยู่นะเต้า <laughs> บ่ได้กินโดนพี่น้องเอ้ยโดนๆกินเทื่อ นี่แหละอยู่กันสามคนครอบครัวเราก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอานนท์นนท์ นนท์
<laughs>
โอ้จะไปดีอยู่นะ
สบายดี
<laughs> อยู่กันสามคนพี่น้องครอบครัวน้อยๆแล้วก็อ่ามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มอีกอ่าสองโต ชื่อตาแป๋วแล้วก็ตาดำอันโตสีขาวนะหัวดำๆน่ะชื่อตาดำตา
น้อง
เป็นเอกลักษณ์ในตาดำส่วนอาโตสีน้ำตาลนะตาแป๋วเว้ยไปเอาที่แรกก็เห็นตาแบบตาหวานจ้ะ <laughs> ก็เลยชื่อตาหวานอ่าตาแป๋วแล้วก็ ตาดำ
ตาดำ
อ่าพอดีกับเพิ่มสมาชิกใหม่ให้ครอบครัวเรามันสมบูรณ์ได้เนาะ อันนี้ก็
น้องนนท์ก็ บ่เหงาแน่ตั้งแต่
มีหมู มีหมู
มีสองโตบนมาเพิ่มนี่
แม่นแหละอันนั้นก็ มีหมูบัดนี้ก็ถือว่าครอบครัวเราก็อ่าใกล้จะอ่าสมบูรณ์แล้วเนาะ โอเคแล้วบัดนี้ก็มันก็เฮ็ดให้อ่าครอบครัวเรามันมีการอ่าได้คึกคืนอันนั้นก็มีหมู่มีหมู่ลิ้นเออ บัดนี้ก็ตอนหน้าไปมาเราใหญ่ก็สบายเราอยู่ไกล เราก็จะได้อ่ารปภ
อืม
แม่นบ่สิได้รปภประจำเรือนบัดนี้เห่าเก่งเด้อสองตัวนะเวลาดึกๆนี่บ่กุกลุกมาส่องเบิ่งนี่โอ้ยเห่าสนั่นเด้อสองตัว
เฝ้าเฮือน <laughs>
<laughs> บ่เจอ
ซัน ตอนหน้าเราอาจจะได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ถ้าว่า
อ่านั่นๆๆเพราะว่าเขตนี่ก็มันก็อ่ามันอยู่เขตนอกนะเราอยากเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงหยังก็เราก็รักษาบ่ได้นะพี่น้องก็เลย
มีหมานี่ได้ อืม เฮ็ดนี่ก็
สิได้ขอลาไปเท่านี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบใจพี่น้องทุกคนเด้อที่ติดตามและก็รับชม อ่าคลิปมาตลอดพี่น้อง
เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้
อืม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่กุ้งกับครอบครัวให้คลิปต่อไปช่วงนี้ก็อ่ายอดวิวตกลงตกลง
อ
<laughs> เอาโอเคพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่